อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการก่อไฟนะครับ มันก่อได้หลายแบบเลยนะครับ ในการไปตั้งแคมป์หรือไปท่องเที่ยวในอุปกรณ์เราก็จะมีพวกไฟแช็กนะครับ หรือเป็นแท่งแมกนีเซียมจุดไฟแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆที่เราต้องมีเนี่ยก็จะเป็นพวกเชื้อไฟนะครับ เป็นกิ่งไม้เศษไม้ที่เราหาได้นะครับ แล้วก็มีอยู่ตรงนี้อีกนะครับ เอาไว้ใส่นะครับ แล้วก็อ่ะทีนี้อุปกรณ์ในการจุดไฟเนี่ยมันก็เป็นพวกไฟแช็กนะครับ หรือว่าเป็นไม้ขีดเป็นแท่งแมกนีเซียมนะครับ ทีนี้วิธีจุดที่ง่ายที่สุดนะครับ ง่ายที่สุดเลยก็คือไฟแช็ก แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเศษไม้นะครับ มันควรจะมีอะไรที่เป็นเชื้อเริ่มต้นนะครับ ก็อาจจะเป็นพวกทิชชู่หรือสำลีนะครับ แล้วก็มีแอลกอฮอล์นะครับ วิธีการจุดก็คือฉีดนะครับ หรือชุบแอลกอฮอล์ให้ชุ่มนะครับ ให้ชุ่มเลยนะครับ แล้วก็เอาสอดไว้ข้างใต้นี้นะครับ แล้วก็จุดไฟนะครับ แค่นี้ก็จะไฟติดแล้ว แต่วิธีนี้เนี่ยเผื่อบางทีมันอาจจะรวดเร็วเกินนะครับ หรือว่าไม่ได้อารมณ์ของการไปแคมปิ้ง อีกวิธีการหนึ่งก็คือใช้ขุยไม้ไผ่นะครับ เศษไม้ไผ่นะครับ เราเอามานะครับ แล้วก็ใช้มีดนะครับ ขูดให้มันเป็นขุยๆนะครับ ออกมาเยอะๆ ก็สามารถใช้แทนพวกกระดาษทิชชู่ได้นะครับขูดไปนะครับ แล้วก็ให้ได้สักกลุ่มก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีแบบเดิมที่ผมขูดไว้แล้วนะครับ อ่า ก็ใช้พวกเนี่ยแหละครับ ขุยไม้ไผ่นะครับ แล้วก็เอาวางไว้นะครับ ด้านใต้ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ใช้ไฟแช็กนะครับ จุดได้เลย แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมลืมบอกไปว่า อ่า วิธีการวางไม้นะครับ ใช้ไม้ท่อนเล็กๆก่อนนะครับ ค่อยๆวางสุมขึ้นไปให้ด้านในเนี่ยมีอากาศเข้าได้นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ไฟแช็กนี่แหละครับ จุดนะครับ แค่นี้เลย แล้วก็เราก็รอดูไปนะครับ อ่า เท่านี้มันก็จะเริ่มลุกแล้ว นะครับ ในระหว่างที่ ไฟมันเริ่มลุกเนี่ยเราก็ ค่อยๆเลี้ยงนะครับอย่าเพิ่งให้ไฟมอดอย่าเพิ่งเอา ไม้ท่อนใหญ่ๆไปใส่มันนะครับเลี้ยงไฟไปก่อน นะฮะก็เดี๋ยวดูกันไปนะครับวิธีการจุด ง่ายๆนะครับ อันนี้มันดับไปแล้วนะครับไม่เป็นไร เราก็ จุดใหม่นะครับใช้ขุย ใช้ขุยไม้ไผ่นะครับหรือว่า จะใช้กระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับได้หมดเลย นะครับแต่เดี๋ยว ผมจะ ใช้ ขุยไผ่ละกันนะครับเพราะว่า มันเป็นวัสดุที่ เราหาได้ง่ายๆอยู่แล้ว นะครับเวลาไปเที่ยวนะครับแบบนี้ แล้วก็พวกไอ้ไม้ไผ่เนี่ยนะครับมันเป็น ไม้ที่ มันค่อนข้างจะมีน้ำมันในตัวนะครับ เป็นน้ำมันอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน ติดไฟ ง่ายมากนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ไปเข้าป่าที่ไหนนะครับช่วงนี้ก็ อยู่บ้านนะครับอันนี้ก็ถ่ายทำอยู่ที่บ้านนะครับ อ่าคราวนี้ ใครจะใช้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับถ้ามันไม่พอก็ ทำใหม่นะครับอ่าก็ เอาใหม่ เมื่อกี้มันมี <coughs> กิ่งไม้ใหญ่ๆนะครับซุกเข้าไป นะครับ ด้านบนนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับก็ จุด นะครับแค่นี้เลย นะครับ นี่นะครับง่ายมาก นะครับจุดแค่นี้แล้วก็ ไฟเนี่ยพอมันติดแล้วนะครับเราก็ค่อยๆเลี้ยงให้เขา ติดไปตลอด นะครับอ่า ประมาณนี้ โอเคมัน กิ่งไม้อาจจะไอ้นี่ไปนะครับ ชื้นๆเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไป เข้าป่าที่ไหนนะครับตอนนี้อยู่หลังบ้านก็เดี๋ยวจะใช้ทิชชู่เลยแล้วกันนะครับมันจะได้ ติดสักทีกองไฟนะครับ อืม อ่ะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งถ้ากรณีที่ขุยไผ่ มันใช้แล้วมันไม่ได้ผล นะครับ อ่ะ ก็ adapt adapt วิธีได้นะครับ มันมี ปัจจัยหลายอย่าง อย่าง ไม้ชื้นไปนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยผมเอา กิ่ง มะม่วงแห้งๆมาจุดนะครับ แล้วก็เอาไอ้เชื้อตรงเนี้ยนะครับ ค่อยๆ ใส่เข้าไปนะครับ วิธีการจุดมันก็ง่ายๆนะครับ อุปกรณ์เราก็ มีให้เราเลือกมากมายนะครับ เป็นขุยไผ่นะครับ เป็น ทิชชู่หรือว่ามีแอลกอฮอล์ด้วยก็จะดีนะครับ มันจะจุดติด ง่ายมากๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ เอาพวกกิ่งนะครับ พวกเนี้ย ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ อ่ะ อืม อย่างนี้ นะครับ ง่ายมาก ครับ แล้วพอไฟมัน ติดแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆเอาพวก กิ่ง ใหญ่ๆนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่เข้าไป เรื่อยๆนะครับ เลี้ยงไว้ไม่ให้มอดนะครับ อ่า แต่อย่าลืมว่า องค์ประกอบของไฟมันจะต้องมีอากาศ เพราะฉะนั้นเราควรจะมีโพรง นะครับ ให้ไอ้รอบๆด้านล่างเนี่ยมัน มีช่องนะครับ ที่อากาศจะไหล เข้าไปได้นะครับ อ่า พอถ้าด้านล่างเราไม่ทำช่องให้อากาศเข้าเลยเนี่ย บางทีมันอาจจะจุดไม่ติดนะครับ อ่า ประมาณนี้ นะครับ อ่า เรามาถึงตรงนี้ก็เดี๋ยวมีคำถามนะครับ อ่า บางคนเนี่ย อาจจะดูหนังดูละครนะครับ ว่าเวลาเราจะประกอบอาหารนะครับ ไฟลุกๆอย่างนี้เนี่ย เรา เอาพวกเนื้อสัตว์นะครับ เสียบไม้แล้วไปลนๆไฟเลยได้ไหมนะครับ ก็จากที่เคยไปมานะครับ ส่วนตัวเนี่ยไม่แนะนำให้ลน เพราะว่าถ้าไปลนเนี่ยมันจะไหม้นะครับ ข้างนอกไหม้และข้างในยังไม่สุกนะครับ ถ้าเกิดสมมุติเราจะใช้กองไฟแบบนี้นะครับ ในการประกอบอาหารเนี่ย เราควรจะวางนะครับ แล้วก็ให้อังไฟไว้อย่างนี้นะครับ ให้มันโดนไอร้อน แต่ว่าไม่ต้องสัมผัสกับเปลวไฟโดยตรงนะครับ หรือถ้าใครอยากจะเอาขึ้นไปวางอยู่ข้างบนนะครับ ก็ควรจะรอให้ไอ้เจ้ากองตรงนี้นะครับ มันมอดลงมานิดนึง เป็นกองแดงๆด้านล่างนะครับ แล้วก็เอาพวกเศษไม้เนี่ยเลี้ยงไว้ไม่ให้ไฟมันดับนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดสมมุติเราต้องการจะอยู่ยาวทั้งคืนโดยที่มีกองไฟอยู่นะครับ ก็แนะนำให้หาไม้ท่อนใหญ่ๆยาวๆ เดี๋ยวสมมุติว่าอันนี้เป็นไม้ท่อนใหญ่ๆแล้วกันนะครับ วางพาดไว้นะครับ โดยที่ไม้ที่เหลือเนี่ยไม่ต้องเข้าไปในกองไฟนะครับ แล้วพอไฟมันเริ่มมอดลง เราก็ค่อยๆดันไอ้ไม้ท่อนใหญ่เนี่ยนะครับ เข้าไปนะครับ ไฟมันก็จะลุกติดตลอด แต่เป็นการติดแบบเบาๆนะครับ แต่มันจะมีเปลวไฟอยู่ได้ทั้งคืนนะครับ แต่ไม้ท่อนนั้นมันควรจะเป็นไม้ที่ใหญ่พอสมควรนะครับ อ่า แล้วก็ควรเป็นไม้ที่เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม่ใช่ไม้แบบโป่งๆนะครับ พอไม้เนื้อแข็งเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันมีเชื้อไฟในตัวเยอะนะครับ มันก็จะทำให้ไฟเนี่ยลุกดีมากขึ้นนะครับ อ่า มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็เนี่ยครับ ให้มันเป็นแดงๆเหมือนถ่านอย่างเงี้ยนะครับ ตรงที่ผมเอาไม้ไปชี้เนี่ยนะครับ แบบนี้เนี่ยมันก็สามารถเอาพวกเนื้อสัตว์นะครับ ไปอังอยู่ข้างบนได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าไฟลุกสูงมากๆอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ควรไปอัง เพราะว่าเนื้อสัตว์เรามันจะไหม้ก่อนที่มันจะสุกนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปเที่ยวในป่านะครับ ตอนนี้ก็เป็นการถ่ายอยู่ที่หลังบ้านนะครับ เป็นการแชร์วิธีจุดไฟในหลายๆรูปแบบ ซึ่งอย่างตอนแรกของคลิปเนี่ยที่ผมเอาขุยไม้ไผ่จุดเนี่ยนะครับ ที่จุดแล้วไฟมันติดแต่ว่ากองไฟไม่ติดเนี่ยคือขุยไผ่มันน้อยเกินนะครับ อ่า แล้วก็ไม้ยังพอมีความชื้นอยู่บ้างนะครับ ก็วิธีการจุดไม่ได้มีวิธีเดียวนะครับ มีหลายวิธี ถ้าหนึ่งวิธีจุดแล้วไม่ติดก็ลองเปลี่ยนวิธีไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ